หนึ่งสองสาม Hello my name is หนึ่งฤทัยปานศรี
Hello my name is ยานพลตักจงราช
Hello my name is วรวิทย์จำปาสิงห์
Hello, my name is อนุชิต วิทยาศรี
Hi, my name is ปภาวรินทร์ชมชื่น
Hello my name is ธนวิจิตรมาศ
Hello, my name is นัทนันท์เงินศรีสุข
I'm from China. ถึงโรงเรียนแล้ว ยังไม่เห็นเพื่อนสักคนเลย หรือว่าเพื่อนขึ้นรถไปหมดแล้ว เราก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ที่สามห้าสิบเอ็ดแล้วครับ ยังหากลุ่มเพื่อนยังไม่เจอนะครับ อ่า พวกไอหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้ ผมไม่เห็น หรือยังไม่มา หรือขึ้นรถแล้วไม่รู้นะครับ
นี่คือรถที่เราจะได้ขึ้นในวันนี้นะคะ
แปดสิบบาทวันนี้นะครับ ลองคิดยังไงว่าจะใช้ให้หมดนะครับวางแผนให้ดี
ใช้
เซเว่นนี่คือไฮไลท์เลยนะทุกคนต้องมีนะครับ
ตีสี่ห้าสิบสองครับ รอครูแป๊บกับชั่วโมงครับ ในที่สุด เราได้แวะปั๊มแรกหลังจากอั้นมาหลายชั่วโมงนะครับที่ปตทหนองบัวลำพูนะครับ นี่ครับดูกันครับว่าเราแวะเซเว่นเซเว่นครั้งแรกเราได้เมื่อเช้าอะไรกินนะครับปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะครับ ได้อะไรบ้างครับ
ข้าวผัดไก่เกาหลีครับ
ได้น้ำลูกอมครับ เปรี้ยวๆแซ่บๆครับ อันนี้ดอหมาครับ
ได้เป็นน้ำหนึ่งขวดแล้วก็
น้ำเหมือนกันครับ
ขนมปังครับใช่
ไอ้โดนัทแค่นี้ครับ
โดนัท
กินข้าวก่อนครับ ถึงหนองคายแล้วครับที่นี่เช็ดแว่นอยู่ครับ เราคำรออยู่ ลงไปข้างล่างกันนะครับ
เอาล่มกูมา
นี่ไงที่เขาบอกว่ามันหลุด หมาไม่ฮอตกันฮอตเอง เชียแม่งเหงื่อไหลเป็นน้ำตกเลย กินเลยครับท่านประธาน เชี่ยมึง โคตรเย็น ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสามมิตินะคะ แล้วก็มันจะเข้าไปข้างใน ซึ่งตอนนี้ก็ต่อคิวอยู่
ใช่ครับ
ใช่ เราต่อคิวอยู่ ออกมาแล้วแล้วเราก็ออกมาเจอกับอะไรสักอย่าง
สมาชิกในกลุ่มเกย์ทั้งหลายคุณครูเรียกแล้วไปกันเร็ว
เข้ามาที่วัดอะไรแล้ว วัดอะไรนะ วัดแขกนะ นี่นะครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็น
อะไรนะ
น่าจะเป็นราหู
ราหู นี่ครับ เชี่ย มืออย่างน่ากลัวเลย
อุ้ย เฮ้ย มีลูกมันด้วย
เชฟอยู่ไหนวะ
อันนี้สร้างประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังบวกลบนะครับ
สี่ สี่ห้าปีครับ ประมาณสี่ห้าปี
ไม่ ไม่ลงเอาลงเอา ไม่รู้อ่ะ
ไม่ครับตัวนี้ตรงนั้น
เรียบร้อยอุ้ยไม่โดนว่ะ
เขาเจออะไรกัน
น่าจะอ๋อ น่าจะเป็นสภาพนะฮะ
ปลาไหลตาย
อ๋อสภาพสภาพ
เป็นตะภาพตะภาพน้ำครับ ไปที่ชั้นสองของวัดนะครับ
ต่อไปเราจะขึ้นไปที่ชั้นที่สามนะครับ
เซ็นทรัลอุดรแล้วนะครับ เซ็นทรัลอุดรพลาซ่า เราพาฟิลเตอร์มาซื้อน้ำครับ เราไปส่วนอาหารกันนะครับ อยู่ชั้นสี่ข้าวเที่ยงเรากินอยู่เซ็นทรัล อุดรนะครับ วันนี้ผมกินราเมงของคุณอ้นก็ราเมงเหมือนกันนะ
ใช่ก็ไปกินแบบนั้นน่ะ อยู่ชั้นห้าเฮ้ย
แล้วโมเดล
ขึ้นไปว่ะ
เจอโมเดลครับ เพื่อนผมเจอโมเดล เจอแล้วครับโมเดล โอเคครับ หลังจากจบจากอ่าที่ไหนครับ
เซ็นทรัลอุดรนะฮะ
เซ็นทรัลอุดรนะครับ เราก็ไปกินข้าวไปเที่ยวไปอ่าเล่นของเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านของเรานะครับสำหรับคลิป vlog ทัศนศึกษาครับ
ที่หนองคายนะฮะ
ที่หนองคายนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย